สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับคลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมก็มาชม นี่นะครับ เป็นวัวลูกผสมครับแม่ตัวนี้เป็นลูก CY 096ครับ นี่ ตัวนี้เขากำหนดคลอดไอ้ทายาทแจ็คพอตร้อยล้านครับ นี่ดูครับ อาจจะนี่สวยงามครับ เพิ่งคลอดเมื่อเช้าครับ สดๆร้อนๆครับนี่ นี่แม่ CY ครับ เดี๋ยวลุกก่อนเอาลุก เร็ว ลุกไหวไหม ไหนจะเหนื่อยครับ นี่ครับทายาท แจ็คพอตร้อยล้านครับ กับแม่ลูก CY ครับนี่ แม่ลูก CY อันนี้เป็นลูกแจ็คพอตเนี่ยลูกเร็วเร็ว กินนมได้แล้ว นี่ ลูกแจ็คพอต ลุกเร็ว สงสัยจะกินนมได้แล้วลุก นี่ครับ ลูกสาวแจ็คพอตร้อยล้านครับ นี่ ยืนแล้ว ยังไงครับนี่เราเมื่อเช้าครับ ดูครับดูแข้งขา ชี้ครับนี่ มีสร้อยด้วย นี่ครับ คอสองตัวนะครับนี่ นี่แม่ลูกกระทบก็นนก็ลูก KF31 นะครับ นี่ F2 แล้วครับนี่ ลูกแจ็คพอตร้อยล้านครับนี่ได้ F2 เรียบร้อย สวยงามครับ นู่นลูก KF31 เป็นไงครับตัวเมียครับ F1 ตัวนี้ ลูกนี้เป็นแม่ตัวนั้นนะครับเป็นแม่ลูกกระทบครับ นี่กลอดไล่เลี่ยกันเลยครับลูกสาว KF31 กับลูกแจ็คพอตร้อยล้าน นี่ครับ ดูครับนี่ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับโอ้ตัวนี้ครับเนื้อหนังมาดีครับลูก KF ครับ ไม่มีด่างซะด้วยครับ เข้มเลยครับโบ๊ทนี่ เดี๋ยวเราจะมาติดตามพัฒนาการของเขาครับอันนี้ประมาณ4วันนะครับห่างกัน4วัน โอ้โหสวยงามครับ นี่ เป็นไงครับ ลูกสาวแจ็คพอตครับ นี่อาจจะมีสายด่างมาจาก สายแม่นะครับนี่ เดี๋ยวดูลูก KF ครับ นี่ครับ นี่ลูกสาว KF31 เกิดจากแม่ลูกกระทบครับ ส่วนตัวนี้ ลูกแจ็คพอตร้อยล้านกับ แม่เป็นลูก CY ครับ โอ้ คลอดเมื่อเช้าครับ นี่ เดี๋ยวมาดูพัฒนาการของเขาครับ ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนครับ ดูครับแม่ยืนแล้ว นี่ลูกสาว CY F1 ตัวนี้ F2 คลอดเมื่อเช้าครับ ดูครับการจ่ายลูกครับ โอ้โหดูลูก KF ครับ ห่างกัน4 วันครับ งานนี้ครับ ใครจะไปได้ไกลกว่ากันนะครับนี่ โอ้ตัวนี้ครับสวยครับ โอ้แดงทั้งข้อครับวัวครับ พัฒนาสายพันธุ์วัวครับ สายพัฒนานะครับนี่ เอา ไม่ให้ลูกกินนม ท่านใดที่ กำลังผสมครับแจ็คพอตร้อยล้านครับนี่ดูเป็น เพื่อเป็นแนวทางครับนี่เกิดจากแม่ CY ครับ เพราะว่าสายแม่ สาย CY นี่ ต้องเช็คประวัตินะครับพันธุกรรมครับ อาจจะมีด่างนิดนิดหน่อยๆครับเข้ามาที่แผงคอนะครับ ก็ นี่ก็ไม่ว่ากันนะครับ มันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งครับนี่ ลองศึกษาไปดูทางที่ปู่ย่าตายายเลยครับนี่สายพ่อสายแม่ด้วยครับนี่ งานนี้เด็ดแน่นอนครับ คอยดูครับ พัฒนาการของใครจะไปได้ไกลกว่ากันนะครับนี่ ดูครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มครับ พาชมวัวลูกผสมเพื่อเป็นแนวทางนะครับ แม่ F1 ลูก F2 ลูก KF31 ก็ F1 โอ้หมานครับ ได้ ตัวเมียทั้งสองตัวครับ ปีนี้ได้ ตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียสองตัวครับโอ้เด็ดขาดครับ ดูใกล้ๆครับซูมดูใกล้ๆ โอ้โห ครับผม ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะติดตามพัฒนาการของเขา เป็นเดือนต่อเดือนเลยครับให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ